สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่รักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่านะครับวันนี้มาพบกับ2เหรียญอีกเช่นเคยนะครับซึ่งเป็นเหรียญประวัติศาสตร์ของไทยนะครับหลายๆท่านก็คงจะจดจำเหตุการณ์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเหตุบ้านการเมืองของเรานะครับและก็ที่สำคัญนะครับวันนี้ก็จะมีข้อมูลต่างๆของเหรียญทั้ง2รุ่น2ปีพศนะครับเอามาฝากลุงป้าอาพี่ๆน้องๆทุกๆท่านเช่นเคยนะครับก่อนที่เราจะไปพูดคุยกันก็ขอฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามช่องแสงทองส่องทางด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลจากช่องแสงทองส่องทางนั่นเองนะครับ เราไปนะครับเหรียญแรกก่อนนะครับก็คือเหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญของปีพุทธศักราช 2543 นั่นเองนะครับปีพุทธศักราช 2543 นี้นะครับซึ่งมีเหรียญที่มีความสวยงามนะครับโดดเด่นแล้วก็มีความพิเศษเยอะมากๆนะครับตัวนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเนื้อเกินด้านพระเศียรนะครับหรือว่าเนื้อเกิน ด้านหลังนะครับหรือว่าเรือนั่นเองนะครับ ที่สำคัญรุ่นนี้นะครับก็จะมี เหรียญตลกค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ข้อมูลเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญกษาปณ์โลหะ2สีสีขาวและสีทองราคาหน้าเหรียญ10 บาทนะครับ รายละเอียดด้านหน้านะครับกลางเหรียญมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์ทางเบื้องขวาทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูสิตาภรณ์ทรงฉลองพระองค์ครุย ภายในขอบเหรียญด้านขวามีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดชส่วนด้านซ้ายมีข้อความว่ารัชกาลที่9นะครับอันนี้ก็คือข้อมูลด้านหน้าของเหรียญ10 บาทรุ่นเก่านะครับซึ่งเหรียญรุ่นนี้นะครับถือได้ว่าเป็นเหรียญที่มีความสวยงามนะครับไม่ว่าจะเป็นลวดลายต่างๆนะครับการออกแบบตัวนี้นะครับก็ถือว่าสวยงามมากนะครับ ส่วนข้อมูลด้านหลังนะครับ มีพระปรางวัดอรุณราชวรารามนะครับบริเวณขอบเหรียญเบื้องบนมีอักษรเบลซึ่งมีความหมายบอกราคาว่า10และเบื้องล่างนั้นมีราคา10ไทยและอาหรับิกโดยมีข้อความว่าบาทคั่นระหว่างตัวเลขดังกล่าวนะครับส่วนข้อมูลด้านข้างนะครับด้านขวามือ ระบุว่าประเทศไทยและปีพศ ที่จัดทำเหรียญว่าปีพศ 2543 นั่นเองนะครับ ซึ่งเหรียญรุ่นนี้นะครับมีความสวยงามนะครับผลิตออกมาก็ถือได้ว่าเป็นยอดผลิตที่ ถือว่าน้อยนะครับปีพศ 2543 นะครับ ปีพศ 2543 นั้น ถือว่าเป็นเหรียญที่ติดอันดับเลยทีเดียวนะครับเป็นเหรียญติดอันดับนะครับซึ่งมีราคาการประเมินนั้นสูงมากๆนะครับสูงมากๆและวันนี้นะครับทำไม เหรียญนี้ถึงมีราคาสูงนะครับอาจจะมี เหตุการณ์ต่างๆนะครับของบ้านเมืองเรานะครับ แล้วก็ความ เปลี่ยนแปลงนะครับ การเปลี่ยนแปลงต่างๆนะครับของเหตุบ้านการเมืองนะครับก็อาจจะเป็นเหตุการณ์หนึ่งนะครับที่ทำให้มีการประเมินเหรียญปีพศนี้ ค่อนข้างที่จะราคาสูงนะครับ เราไปที่ เหตุการณ์ก่อนนะครับของปีพศ 2543 นะครับ เดือนมีนาคมของปีพุทธศักราช 2543 เป็นวันเลือกตั้งวุฒิสภานะครับ สมาชิกวุฒิสภานั่นเองหรือว่าสวนะครับ เป็นครั้งแรกในประเทศไทยนะครับ เป็นประวัติศาสตร์ไทยตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2540 ซึ่งเป็นการเลือกตั้งครั้งแรกตามรัฐธรรมนูญนะครับ ฉบับนี้นะครับ ส่วนเดือนพฤษภาคมนั้น วันที่ 5 ถึงวันที่ 12 พฤษภาคมการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์ แห่งชาติเอเชียนะครับ ณ กรุงเทพนะครับ กรุงเทพมหานครเรานั่นเอง วันที่ 23 พฤษภาคมนั้นนะครับ มีการจัดงานพระราชพิธีสมมงคล พระชนมายุเท่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกนะครับมหาราช เนื่องด้วยพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงเจริญพระชนมายุเสมอเท่าได้ถึง 73 พรรษานั่นเองนะครับ ส่วนเดือนกรกฎาคมนะครับ วันที่ 23 กรกฎาคมนั้น การเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพนั่นเองนะครับ ปีพศ 2543 ส่วนเดือนสิงหาคม นะครับ เดือนสิงหาคมวันที่ 10 สิงหาศาลรัฐธรรมนูญตัดสินให้พลตรีสนั่นขจรประสาทอดีตเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์ยุติบทบาททางการเมืองนะครับ เป็นเวลา 5 ปีกรณีการแจ้งบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินอันเป็นเท็จนั่นเองนะครับ ส่วนเดือนกันยายนนะครับ เดือนกันยายนวันที่ 22 กันยายนคดีซุกหุ้นร้อยตรีเสงี่ยม บุษบาบาล ยื่นหนังสือต่อปปช.ร้องทุกข์กล่าวโทษพันตำรวจโททักษิณชินวัตรหัวหน้าพรรคไทยรักไทยว่าอาจแสดงบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินอันเป็นเท็จขณะเป็นรองนายกรัฐมนตรีนะครับ นั่นก็คือช่วงของเดือนกันยานะครับ ส่วนวันที่ 26 กันยานั้น คดีซุกหุ้นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคประชาธิปัตย์3คนร่วมกันทำหนังสือนะครับ ถึงอธิบดีกรมสรรพากรขอให้ตรวจสอบ การเสียภาษีของบุคคลที่ใกล้ชิดกับ พันตำรวจโททักษิณชินวัตรซึ่งประกอบด้วยคนรับใช้แม่บ้านคนขับรถ และเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยนะครับ นั่นก็คือ ปัญหานะครับ การขัดแย้งต่างๆนะครับ อันนี้ก็ ล่วงเลยมาจนถึงบัดนี้นะครับ ส่วนเดือนตุลาคมนั้นนะครับ เดือนตุลาวันที่ 5 ตุลาคม คณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจัดพิธีเปิดอนุสรณ์ วิชิตชัยอมรกุลนะครับ อดีตนิสิตซึ่งถูกฆ่าแขวนคอใต้ต้นมะขาม และเผาบริเวณท้องสนามหลวงจากเหตุการณ์ 6 ตุลา นะครับ นั่นก็คือช่วง อดีตนะครับก็ย้อนรอยอดีต ส่วนวันที่31 ตุลาคมนั้นห้างไทยไดมารูห้างสรรพสินค้าที่มีบันไดเลื่อนตัวแรกในประเทศได้ปิดตัวลงนะครับ ส่วนเดือนพฤศจิกายนนะครับใกล้สิ้นปีแล้วนะครับวันที่ 5 ถึงวันที่ 18 พฤศจิกายนการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียนนะครับครั้งที่ 3 ที่ประเทศไทย และวันที่ 9 พฤศจิกายนนะครับวันที่ 9 พฤศจิกายน นายชวนหลีกภัยประกาศยุบสภาผู้แทนราษฎรนั่นเองนะครับส่วนประวัติย่อๆนะครับของนายกชวนหลีกภัยนะครับ นายชวนหลีกภัยเกิดเมื่อวันที่ 28 กรกฎาคมปีพุทธศักราช 2481 นะครับเป็นนักการเมืองชาวไทยปัจจุบันดำรงตำแหน่งประธานรัฐสภาและประธานสภาผู้แทนราษฎรในอดีตเคยดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีและกระทรวง ผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรนะครับนั่นก็คือ วาระหน้าที่ต่างๆของ นายกรัฐมนตรีในครานั้นนะครับท่านชวนหลีกภัยนั่นเองนะครับนั่นก็คือข้อมูลนะครับข้อมูลต่างๆเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นเกี่ยวเนื่องกับประเทศไทยของเรานะครับประเทศไทยของเรา เหตุการณ์ต่างๆนั่นเองนะครับ ส่วนเหรียญนะครับเราวกกลับมาเหรียญของปีพุทธศักราช 2543 นะครับที่บอกเป็นเหรียญ10 บาทติดอันดับนะครับจะติดอันดับอย่างไรนะครับซึ่ง มีการประเมินออกมาแล้วนะครับปีพ.ศ. 2543 นั้นยอดการผลิตถือว่าน้อยนะครับยังไม่ถึง2ล้านเหรียญเลยนะครับ 1,666,000 เหรียญเท่านั้นเองนะครับราคา UNC นะครับทำไมถึงบอกว่าติดอันดับนะครับเพราะว่าราคาการประเมินนะครับไม่ว่าจะเป็นยอดผลิตหรือว่าราคาการประเมินนั้นถือว่าสูงมากๆนะครับ550 บาทเลยทีเดียวนะครับของเหรียญ UNC รุ่นนี้นะครับนั่นก็คือเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เหรียญรุ่นนี้ติดอันดับเหรียญหายากของชนิดราคา10 บาทนั่นเองนะครับส่วนเหรียญต่อไปนะครับเหรียญต่อไปก็คือเหรียญของปีพุทธศักราช 2546 นะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับผลิตออกมาทั้งสิ้น 49,292,000 เหรียญนะครับ นกตัวนี้นะครับปี 2546 นะครับก็ถือได้ว่าเป็นเหรียญที่มีราคาอีกเหรียญรุ่นหนึ่งนะครับ ซึ่งความสวยงามนั้นแต่ละรุ่นแต่ละปีพศไม่แพ้กันเลยกับเหรียญ10 บาทนะครับรุ่นเก่าๆนะครับส่วน ราคา UNC ของ10 บาทปีนี้นะครับก็ถือได้ว่า น่าฟังเลยทีเดียวนะครับเป็นเหรียญที่น่าจับตามองนะครับไม่ว่าจะเป็นปี 64 ปี 65 นะครับก็คิดว่าราคาอาจจะสูงขึ้นตามลำดับนะครับส่วนปีนี้ก็ราคาการประเมินอยู่ที่ 150 ถึง 180 บาทเลยทีเดียวนะครับนั่นก็คือเหรียญของปีพุทธศักราช 2546 นะครับซึ่งมียอด การผลิตนั้น 49.2 ล้านนะครับนั่นก็คือ ยอดการผลิตนะครับส่วนปี พุทธศักราช 2543 นั้นนะครับ 1.6 ล้านเหรียญเลยทีเดียวนะครับนี่ก็คือยอดการผลิตนะครับข้อมูลต่างๆหรือว่าเหตุการณ์ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทยเรานะครับต่างๆนะครับก็แสงทองส่องทางก็นำเหตุการณ์เหตุบ้านการเมืองต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับเอามาหรือฟื้นความทรงจำนะครับความทรงจำเพื่อให้เรานะครับคนไทยทุกคนหรือว่าคนทั่วโลกได้จดจำถึงเหตุการณ์ต่างๆนะครับและก็อันไหนที่ไม่ดีเราก็เอาไปปรับประยุกต์ใช้นะครับไปปรับปรุงให้ดีขึ้นนะครับหรือว่าอันไหนที่มันดีอยู่แล้วเราก็เอาไปคิดต่อยอดให้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับนั่นก็คือการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงต่างๆนะครับเพื่อให้เหตุการณ์ต่างๆนั้นมันดีขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการเมืองหรือชีวิตครอบครัวชีวิตประจำวันของเราก็ ดีเช่นเดียวกันนะครับขึ้นอยู่กับว่าเราจะเอาไปใช้ในทางไหนนั่นเองนะครับ เอาแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้แสงทองส่องทางก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ